งกรานต์ปีนี้ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะจะเดินทางไปเที่ยวไปสังสรรค์ที่ไหนนอกจากต้องป้องกันตัวเองเรื่องของโควิด
ครับ
-19 แล้วนะคะยังต้องช่วยกันเตือนตัวเองแล้วก็คนใกล้ชิดด้วยเหมือนที่คุณปูบอกนะคะว่าคือขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับนะคะขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยนะคะนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเข้มงวดตรวจแอลกอฮอล์ในผู้ขับขี่รถที่เกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุทุกรายด้วยและยังจะมีด่านชุมชนที่ช่วยกันสกัดกั้นคนเมาด้วย
ครับ ครับ
ไม่ให้เข้าไปหรือว่าออกไปท้องถนนแล้วก็ช่วยคัดกรองป้องกันโควิด
ครับ
-19 ด้วย นึกภาพตามนะคะการคัดกรองปีนี้จะมีเรื่องโควิดเรื่องของแอลกอฮอล์ในการเดินทาง
ครับ
รวมทั้งห้ามร้านค้าขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเด็กและเยาวชนที่มีอายุน้อยกว่า 20 ปีด้วยถ้าหากร้านค้าไหนขายแอลกอฮอล์ให้กับเด็กจะมีความผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี
อืม
2551 ค่ะ
ครับ
ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ปล่อยให้เด็กดื่มแอลกอฮอล์ก็จะมีความผิดด้วยนะคะตามพรบคุ้มครองเด็กปี 2546 ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือนหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอีกด้วย
ครับ
นอกจากนี้ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกจากเวลาที่กำหนดที่กฎหมายกำหนดด้วยคือขายได้เนี่ยเวลา 11 นาฬิกาถึงบ่าย 2 และก็ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนถ้าหากพี่น้องประชาชนค่ะพบเห็นผู้กระทำผิดกฎหมายแจ้งได้นะคะที่ศูนย์ร้องเรียนบุหรี่และสุราสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 025903342 หรือสายด่วนโทรไปได้ตลอด
ครับ
24 ชั่วโมง